สวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ วันนี้จะมา เจาะรายละเอียดเชิงลึกของโหมด Showdown นะ ปกติทุกคนน่ะ จะเห็น ในเจ็ดทองกับเจ็ดม่วงอะเจ็ดม่วงอะจะมีทั้งหมด 2 ความสามารถ 2 ออฟ เจ็ดทองจะมี 3 นี่เช่นนี่เห็นไหมข้างในอ่ะ มันจะมี skill cooldown damage aegis maximum stamina มันจะมี3ออฟนะครับ สีขาวนี่ ส่วนสีเจดสีม่วงก็จะมีอยู่2ออฟ อ่ะ ทีนี้ทุกคนจะสังเกตว่าถ้าเกิดไปดูพวก top serv เนี่ย มันจะมี4ออฟ ทั้งเจดทองทั้งเจดม่วง นี่นะ นี่4ออฟ เห็นไหมปกติเจดทองอาจจะมีแค่3ออฟ นี่ แต่มี4เจดม่วงก็สามารถทำได้4อ่ะ เรามาดูถึงวิธีการทำกันเลยนะครับ วิธีการทำ คือต้องใช้อันนี้ คริสตัล ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็ผลึกหยก อ่ะ เราจะใช้อันนี้ทำอะไรมาดูกัน นี่ผมจะทำของอันใหม่ นี่ วิธีการทำกดมา นี่ กด enchant recast ข้างบน ภาษาไทยก็ รังสรรค์ <coughs> แล้วเราก็เอาเจดอะไรก็ได้ <coughs> ไปรวม อะไรก็ได้ไม่ต้องสนอะไร เอาออฟที่ไม่ค่อยดีไปรวม ผมมี7อันมันจะพอมานะ นี่กด recast เนี่ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดได้ที่เราต้องการแล้วอ่ะ ก็ ไอ้ไม่ได้ที่เราต้องการดิ ถ้าเกิดเราจะเอา4ออฟอ่ะ มันจะโผล่ขึ้นมาเองข้างล่างเลย มันต้องทำเงี้ยไปเรื่อยๆครับ มันสิ้นเปลืองไอ้นี่มาก เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการหานะ เดี๋ยวผมขอรวมไปให้หมดก่อน ไม่รู้จะได้ของดีหรือเปล่า นี่รวมไปเลย ถ้าเกิดอันขวาไม่สวยใช่ไหม เราอยากกลับไปอันซ้าย รวมไปแล้ว ก็กด cancel นี่ ค่าเดิมยังอยู่ รวมไปเลย นี่ ไม่ออกแฮะ แล้วแต่ดวงนะครับ ถ้าเกิดใครจะได้หรือไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเรารวมไปแล้ว มันจะมีออฟพิเศษอยู่ มีโอกาสได้น้อยมาก จะได้ ไม่ติดสักที หมดก่อนมั้งเนี่ย ไม่ออกเลยแฮะ ว่าไม่ออกเลยครับ เสียดายจริงๆ เอากดผิดไปทีหนึ่ง โอ้ แล้วกดเปลี่ยนนะ ไม่เป็นไร มันไม่ออก อ่ะ มาดูออฟพิเศษกันนะครับ ที่มันสามารถมีได้ใน Showdown นี่ผมมีอันหนึ่งหายากมาก นี่ เห็นไหมถ้าเกิดเป็นออฟพิเศษมันจะเขียนวงเล็บไว้ Windfall อันเนี้ยเป็นอันที่ดีที่สุดในเกมครับ มันจะมีอยู่3อัน ส่วนวิธีการดูว่ามันอยู่ตรงไหน วิธีการดูนะ หาแป๊บนะ นี่ไง Rare Attribute นี่อันบนอันแรก คือการที่เราแพรี่แล้วเราจะตีติดไฟ ฮิตแรกที่เราตีจะติดไฟเป็นการ burn ศัตรูฝ่ายตรงข้าม ให้ติดไฟ ยิ่งมีอยู่ใน jade เยอะ เวลเยอะๆ ก็ยิ่งเผาแรง อันนี้ อันที่2นะครับ Moderation อันเนี้ย ถ้าเกิดเราตีติดสถานะธาตุอะ ไอที่มันเป็นน้ำแข็งลงหัวหรือไม่สายฟ้าผ่า จะลด cooldown skill ลงเป็นเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ผมเห็นประมาณ 25% อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่เคยได้ ส่วนอันนี้นะครับ อันที่ดีที่สุดในเกมนี้เลย ถ้าเกิดได้มาคุ้มมาก มันคือการเพิ่มประสิทธิภาพให้ soul jade ชิ้นนั้นชิ้นเดียวนะ ชื่อ Windfall เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง 50% อันนี้ดีมาก อ่ะ แล้วเราจะหาผลึกหยกได้จากที่ไหน ไอ้ที่รวมเมื่อกี้ คือเราต้องมีอันนี้ Rune Key กุญแจเข้า dungeon นะครับ ใครที่เล่นไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ จะลงยังลงไม่ได้นะ มันใช้เซนเยอะ มันยาก อ่ะ เนี่ยครับ แนะนำให้ลงอัน300นะ มันได้ของเยอะ ตีบอสครบ9ตัว ได้เยอะๆเลยก็5อัน ได้น้อยๆเลยก็1หรือ2อัน เก็บเรื่อยๆครับ ส่วนวิธีการหา Rune Key กับ Legendary Key นะครับ ก็ drop จากด่าน Nightmare หรือ Night Cream ทุกด่านเลยนะครับ มีโอกาส drop พยายามใส่ luck ไปเยอะๆนะมันจะได้ drop กุญแจมาเล่น นะครับ ก็จบแล้วนะครับ เพียงเท่านี้ ก็พยายามสุ่มกันนะครับ มันค่อนข้างเกลือเลย ฝ่าผมจะสุ่มมาได้นี่ก็เล่นนานอยู่นะ พันกว่าเกม ส่วนออฟอะ ออฟที่ใช้ในแบบที่แบบพวก top ใช้กันอะก็จะมี Attack อันนี้นะ แบบออฟพื้นฐานที่หาได้ Attack Charge damage bonus นี่ charge attack damage อ่ะ แล้วก็อันนี้เลย Insect damage to boss ทำความเสียหายต่อบอส อันนี้ดีมาก ใช้ได้เพราะกับบอสนะ หรือหา attack ก็ได้เหมือนกัน และส่วนอันที่หายากๆเลยนะ ก็จะเป็นพวกอาวุธที่เป็น damage นะครับ จะหายากมาก โอกาสได้น้อยยิ่งที่แบบติดกระเจ็ดทองยิ่งหายากมากนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย rate damage ยิ่งตียิ่งได้ ulti ไวอันนี้ดีมาก skill cooldown ผมว่ามันเฉยๆนะ ทุกตัวมันนานอยู่แล้ว แค่นี้นะครับ พยายามเล่นให้ทุกสัปดาห์นะครับ มันจะได้กล่องอันนี้มาเอามาเปิดมาอัพธาตุนี่ เลือกธาตุที่ตัวเองต้องการเล่นนะครับ แล้วก็มาใส่นี่เลยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก็พยายามเล่นกันนะครับ เล่นเรื่อยๆ เล่นด่านที่ตัวเองไหว มันจะมีเซนส์บอกตามด่าน โอเคครับ สวัสดีครับ